สวัสดีค่ะ ลูกปูนะคะ ก็วันนี้จะมารีวิวเจ้าตัวนี้ค่ะ นี่ เจ้า Diorskin Star นะคะ ก็เป็นตัวที่ปูใช้มาสักประมาณ 2 เดือนได้แล้ว ก็เป็นตัวที่มีบล็อกเกอร์หลายๆคนชอบกันมากเลย แล้วก็ไปดูรีวิวของต่างประเทศมาก็มีคนชอบกันเยอะ ก็เลย คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่น่าจะซื้อมาลองนะคะ ก็ มาถึงตัวรองพื้นกันค่ะ ก็ รองพื้นตัวนี้นะคะ ก็มีเนื้อที่แบบว่าค่อนข้าง จะ บางเบานะคะ แล้วก็ปกปิดแบบระดับมีเดียมนะคะ ซึ่งเป็นรองพื้นที่แบบดูเป็นผิวทำให้ผิว ดูผ่อง ถึงจะซื้อมาเป็นสีเดียวกับผิวตัวเองเนี่ยค่ะ แบบสีกลืนกันมาก แต่ว่าเมื่อแบบกระทบแสงเลยจะดูผ่องนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าไม่มันด้วยค่ะ ไม่มีความมันเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เขาเคลมว่า long wear นะคะ ก็ติดทนนานจริงๆตามที่เคลมค่ะ long wear เจ้าตัวนี้เนี่ยค่ะ มีกันแดดมาให้ด้วยเป็น SPF 30 PA บวกบวกนะคะ ซึ่งเวลาถ่ายรูปแล้วก็โดนแฟลชก็ไม่ได้ทำให้เกิดการแบบ เป็นแสงแบบสะท้อนขึ้นมาเป็นคราบอะไรก็ไม่นะคะ แล้วก็ลงแล้วเรียบเนียนมากๆเลยค่ะ เบอร์ที่ปูใช้นะคะก็จะเป็นเบอร์ 021 ค่ะ เจ้าตัวเนื้อจะลื่นๆบางเบานะคะ แล้วก็ ทาแล้วกลืนไปกับผิวเลย โดยปูเนี่ยซื้อฟองน้ำตัวนี้มาด้วย ฟองน้ำตัวนี้เขาขายคู่กันนะคะ เจ้าฟองน้ำเนี่ยราคา 400 บาทนี่ใช้ไปเป็นค่ะ เจ้าฟองน้ำเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องใช้แบบจุ่มน้ำนะคะ ซึ่งปกติเราจะใช้จุ่มน้ำกัน แต่ว่ามันจะค่อนข้างแข็งกว่าฟองน้ำปกติทั่วไปที่เราใช้กัน แต่ว่าก็ลงรองพื้นได้เรียบเนียนดี แล้วก็ ข้อดีของมันคือสะดวกกับการพกพานะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องไปจุ่มน้ำ การเก็บรักษาก็จะง่ายกว่า เพราะว่ามันไม่สกปรกเนาะ แบบถ้าเกิดเปียกน้ำเลยขึ้นราอะไรมันจะเก็บรักษายากกว่า ก็เป็นตัวที่ใช้ แต่ว่าถ้าเกิดอยู่ที่บ้านอะไรก็จะใช้เจ้าตัวที่จุ่มน้ำมากกว่า เพราะว่ามันจะรู้สึกว่าตัวนู้นมันจะเรียบเนียนกว่านิดนึง ตัวนี้ก็ เรียบเนียนนะคะ แต่ว่า ชอบตัวที่เป็นแบบว่าจุ่มน้ำมากกว่า ก็ถามว่าจำเป็นจะต้องซื้อไหม ก็คิดว่าไม่จำเป็นจะต้องซื้อ ก็ใช้ฟองน้ำทั่วไปลงก็เรียบเนียนดีค่ะ แล้วก็เจ้ามาดูเจ้ารองพื้นกันนะคะ ก็มาดูเนื้อกันเลย นะคะ นี่นะคะ เนื้อมันจะลื่นๆ ทาไปแล้วก็เกลี่ยไปกับผิวได้เลยนะคะ แล้วก็ความระดับการปกปิดเนี่ยจะอยู่ในระดับมีเดียมนะคะ ค่ะนี่ลื่นมากเลย แล้วก็เนียนไปกับผิวมากๆ ซึ่งปูชอบมากๆเลย แล้วเป็นรองพื้นที่ติดทน คือเคยทานานสุดเนี่ยตั้งแต่ประมาณ9โมงจนถึงประมาณตี 5ได้ เพราะว่าทำงานกันดึกมากๆ ไม่ใช่ดึกละเช้าละ ก็แบบก็ยังรองพื้นก็ยังอยู่บนผิว แล้วก็ทำให้เครื่องสำอางที่ลงต่อไปจากรองพื้นเนี่ยก็เรียบเนียน แล้วก็ติดทนนานขึ้นนะคะ ซึ่งปูก็ชอบมากเลย เนี่ยค่ะ หลังจากลงไปแล้วดูความแตกต่าง คือปูจะเป็นคนที่หน้าคล้ำกว่าแขน <laughs> ก็สีเนี่ยพอดีกับปูมากๆ
จะมาลงรองพื้นของ Dior Star ให้ดูกันนะคะ โดยก่อนจะลงเนี่ยต้องเขย่าก่อน เขาเขียนไว้ว่าต้องเขย่าด้วย นี่ค่ะ ก็เขย่า โดยฟองน้ำที่จะใช้ลงรวบนะคะ จะเป็นแบบนี้ เป็นฟองน้ำที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้แบบ ไม่ต้องไปจุ่มน้ำนะคะ มาลงกันเลย ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ลงแล้วนะคะ เรามาดูฝั่งนี้กัน